คุณมีโอกาสได้โต คุณมีโอกาสได้เติบโตขึ้นมาได้ใช้ชีวิตจนถึงตอนนี้เนี่ย มันเป็นของขวัญอันล้ำค่า มันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับชีวิต การที่คุณมีวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตค่ะ ถ้าคุณมีวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนั่นหมายถึงว่าคุณได้มีโอกาส ได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ คุณมีโอกาสได้กลับตัวกลับใจ คุณมีโอกาสได้ทำสิ่งที่ดีขึ้น คุณมีโอกาสได้ be yourself in a better version of yourself เห็นไหมคะ คุณมีโอกาสได้เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นกว่าเดิม โอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณเกิดมาในยุคนี้ให้คุณขอบคุณเลยค่ะ ถ้าคุณเกิดมาในยุคก่อนหน้านี้ คุณอาจจะต้องตายตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าคุณจะต้องโดนฆ่าตามความเชื่อของสมัยนั้นๆ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณเกิดมาในยุคนี้ ในครอบครัวนี้ ในสังคมนี้ ให้คุณขอบคุณให้มากๆค่ะ เพราะว่าคุณจะได้มีโอกาสมีชีวิต ได้มีโอกาสใช้ชีวิต และได้มีโอกาสเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด